พัดลมเสียนะครับ ลักษณะนี้ครับอย่าทิ้งนะครับ แล้วก็อย่าเอาไปขายนะครับ ก็สามารถนำชิ้นส่วนนะครับ แต่ละส่วนมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ ตะแกรงของพัดลมนะครับ ก็ยังแข็งแรงนะครับ สามารถเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ ประโยชน์อย่างไรนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ ก็ทำการถอด ตะแกรงออกมาเลยครับ ครับเมื่อถอดออกมานะครับ ก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่ครับเมื่อได้มาครับ ก็สามารถนำมาตากปลานะครับ ก็จะเป็นปลา หมูเนื้อไก่นะครับ ที่เรา ทำไว้แดดเดียวนะครับ หรือใส่เกลือไว้นะครับ นี่ครับก็ตากแบบนี้นะครับทำไมต้องใช้ตะแกรงพัดลมนะครับ ก็คือเราจะทำการเมื่อ เราตากเสร็จนะครับ แล้วก็ทำการ ครอบไว้นะครับ เพื่อที่เราจะกันแมวนะครับ เพราะว่า แมวนะครับ ก็มีฉายาครับ ก็คือแมวขโมยครับ ก็จะมาขโมย ของนะครับ ที่เราตากไว้ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเรา ไม่ปิดไว้นะครับ พอเรามาดูอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ หมดนะครับ ก็ประโยชน์จากตะแกรงพัดลมนะครับ อย่าทิ้งนะครับ ครับ หลังจากที่เราทำการ ใส่ปลาเรียบร้อยครับ ก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ป้องกัน น้องหมาน้องแมวนะครับ ที่บางครั้งแมวก็ไม่ใช่แมวเรานะครับ เมื่อเขาได้กลิ่นเขาก็มาตามกลิ่นนะครับ นี่ครับก็ดีมากนะครับ วิธีการนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ